สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนะคะ คลิปนี้นะคะแต้วพามาชมบ้านสวนบนเนื้อที่สองไร่หนึ่งงานค่ะ ซึ่งมีผลไม้หลากหลายชนิดเลย แต่ว่าหลักๆนะคะก็จะมีมะยงชิดร่วม ห้าสิบ ต้นเลยค่ะ บ้านเลขที่นี้ หกสิบสาม หมู่ หก ตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกค่ะ ราคาขายท่านเจ้าของขายในราคา สี่ล้านห้าแสนบาท ไปเลยค่ะ เราไปชมรายละเอียดด้านในตัวบ้านแล้วก็บริเวณสวนกันเลยค่ะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นถนนทางเข้าหน้าบ้านค่ะ ซึ่งหน้าแปลงก็ติดถนนลาดยางกว้างประมาณ แปดถึงสิบ เมตรเลยค่ะ เส้นทางตรงนี้ไปเขื่อนไปน้ำตกได้ค่ะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะไปเขาใหญ่ได้ค่ะ เดี๋ยวแต้วจะเขียนให้ที่หน้าจอนะคะว่าจากจุดบ้านนะคะไปถึงทางขึ้นเขาใหญ่จะประมาณกี่กิโลค่ะ เดี๋ยวแต้วเขียนให้ที่หน้าจอนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ติดถนนลาดยางกว้างประมาณ แปดถึงสิบ เมตรเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าหน้าบ้าน ไปเลยค่ะ เราเดินเข้าไปในบ้านเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะค่ะ เข้าบ้านเราเลยนะคะ รั้วขาวบ้านของเราค่ะ บ้านสวนสองไร่หนึ่งงานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงบริเวณด้านข้างนะคะ ซึ่งตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของเราเลยนะคะ เราให้ดู เข้าบ้านมานะคะ จากถนนหน้าบ้าน เลี้ยวขวามาตรงนี้ก็จะเป็นสวนของเรานะคะ ปักหมุดปักเสาไว้เรียบร้อยค่ะ สุดนู่นเลยเสาไฟฟ้านะคะ ตามแนวขอบรั้วก็จะปลูกชะอมไว้ค่ะ ในพื้นที่ก็มีผลไม้หลายชนิดเลย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะยงชิดค่ะ ทางด้านนี้นะคะ หลักเสาหลักหมุดชัดเจนค่ะ ก็จะไปตรงไปนู่นเลยจนสุดท้ายแปลง ซึ่งท้ายแปลงของบ้านเรานะคะ เห็นวิวเขาสวยมากๆเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณด้านในกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เราไปชมบริเวณด้านในของพื้นที่สวนแล้วก็ตัวบ้านกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีหลักเขตชัดเจนค่ะ เห็นไหมคะ หลักเขตส้มๆ สีส้มตรงนี้นะคะ หลักเขตชัดเจน พื้นที่สองไร่หนึ่งงานค่ะ ไปเลย เข้าไปดูด้านในกันค่ะ ประตูรั้วก็จะเป็นประตูสีขาว น่ารักน่ารักนะคะ เดินเข้ามานะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะมีบ่อน้ำ ซึ่งบ่อน้ำนะคะ เอ่อ จะเป็นของเราประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ ใช้ร่วมกันกับเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็จะอยู่ในเขตในโฉนดของเราค่ะ มะละกอให้ผลแล้ว ทางด้านขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสวน มีมะยงชิดร่วม ห้าสิบ ต้น มี เอ่อ ส้มโอ มีมังคุด มีอะไรอีก เดี๋ยวแต้วจะเขียนให้ที่หน้าจอเพิ่มเติมให้นะคะ อ่ะ มีมะพร้าว ตรงนี้ อ่า จะเป็นที่เก็บเครื่องมือค่ะ พาไปชมบริเวณบ้านก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยววนไปด้านหลัง แล้วก็วนมาที่สวน ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าหน้าบ้าน ตามแนวขอบของบ่อก็จะปลูกต้นไม้ไว้ค่ะ มีศาลานั่งเล่น ตอนนี้ที่แต้วมาถ่ายนะคะ ช่วงนี้วันนี้วันที่สองธันวาคม มะยงชิดกำลังออกดอกเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ได้เป็นเจ้าของก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ได้มะยงชิดแน่นอนนะคะ ได้ผลผลิตมะยงชิดแน่นอน เดี๋ยวไปดูบนบ้านกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านหลังค่ะ เห็นวิวเขาสวยชัดเจนมากๆ บ้านก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ เป็นบ้านสวนเล็กๆน่ารัก ไม่ใช่บ้านน็อกดาวน์นะคะ เป็นบ้านปลูกสร้างเอง ทางนี้ก็จะเป็นทางเดิน เข้าสวนได้อีกค่ะ แล้วก็ตรงทางด้านนั้นก็จะมีบ่อนะคะ บ่อน้ำลึกประมาณ สามถึงสี่ เมตรค่ะ เอาไว้ใช้รดน้ำต้นไม้ได้ค่ะ ไปดูบ้านกันเลย ขึ้นบ้านนะคะ บันไดก็ประมาณนี้เล็กๆน่ารักนะคะ มีระเบียงหน้าบ้านโซนหน้าบ้านตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็นครัวได้นะคะ ทำเป็นซิงค์ มีตู้เก็บของด้านล่างค่ะ บ้านจะเป็นหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็ห้องน้ำจะมีที่ด้านล่างอีกหนึ่งห้องนะคะ เข้าไปดูในห้องนะคะ ในห้องก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นห้องโถงโล่งๆหนึ่งห้องแล้วก็ห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะ สไตล์บ้านสวนเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ จากระเบียงหน้าบ้านนะคะ เราก็มองเห็นสวน เห็นบ่อน้ำได้เลยค่ะ พื้นที่ทั้งหมด สองไร่หนึ่งงาน ท่านเจ้าของขายในราคา สี่ล้านห้าแสนบาทค่ะ ราคานี้พร้อมออกค่าโอนค่าภาษีค่ะ ต้นไม้ผลไม้มีหลายชนิดนะคะ มีกระท้อน มีขนุน มีมะยม มีมังคุด มะยงชิดร่วม ห้าสิบ ต้น มีมะพร้าว แล้วก็พืชผักสวนครัว แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับค่ะ อีกหลายชนิดเลย เดี๋ยวเราไปชมบริเวณหลังบ้านกันนะคะ ว่าติดภูเขามองเห็นวิวเขาสวยงามชัดเจนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมสวนนะคะ บริเวณหลังบ้านกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีทางเดินมา เป็นหิน ท่านเจ้าของได้ทำไว้นะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีบ่อน้ำ เห็นไหมคะ สวนเลยไปก็จะเป็นสวน เดี๋ยวแต้วจะพาชมสวนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไปชมบริเวณหลังบ้านกันก่อนนะคะ อันนี้ต้นสาเกพื้นที่สองไร่หนึ่งงานค่ะ วิวเขาสวยๆเลย พร้อมบ้านสวนหนึ่งหลัง โซนตรงบริเวณนี้ก็จะมีขนุน มีกระท้อน ซึ่งพร้อมให้ผลผลิตทุกต้นเลยนะคะ มีมะยงชิด มีมะม่วง มะม่วงหลายสายพันธุ์เลยค่ะ มีมังคุด มีกล้วย มีเงาะห้าต้น มีทุเรียนสองต้นค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ สวนหลังบ้านค่ะ มีมะนาวก็มีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะยงชิดค่ะ พื้นที่ตรงนี้เดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะไปเขาใหญ่ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะไปเขื่อนไปน้ำตกก็ได้ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตรงนั้นเห็นวิวเขา ด้านหลังบ้านจะเห็นวิวเขาสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีบ่อน้ำนะคะ ที่ท่านเจ้าของได้ขุดไว้ เราสามารถใช้ตรงนี้รดน้ำต้นไม้ได้ค่ะ หลักเขตชัดเจนนะคะ มีหมุดพร้อมเลย ท่านเจ้าของได้ทำรังวัดไปนะคะ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ ไปดูด้านหลังเห็นวิวเขาชัดๆเลยค่ะ สวยไหมคะ วิวเขาสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็อากาศดีมากๆ ตอนนี้ที่แต้วถ่ายทำนะคะ ประมาณสี่โมงเย็นค่ะ อากาศดีค่ะ มีเพื่อนบ้านน้ำไฟพร้อม เดินทางสะดวกมากๆค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนัดชมกับแต้วได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด ค่ะ ด้านหลังก็จะมีหมุดหลักเขตชัดเจน เห็นไหมคะ ไปจนสุดอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นตรงนี้ เห็นไหมคะ เสา ซึ่งก็จะไปบรรจบที่หน้าบ้าน ตรงรั้วขาวๆนะคะ ที่เป็นหลักสีส้มๆอยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระท้อนค่ะ มะม่วงหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ทุกต้นพร้อมให้ผลผลิตหมดแล้วด้วยนะคะ ทุกต้นเลย เจ้าของใหม่มาเก็บผลผลิตได้เลยนะคะ เดี๋ยวชมสวนบริเวณรอบๆนะคะ ท่านเจ้าของได้ทำไว้อย่างโล่งสะอาดนะคะ ไม่รกเลยค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นมะเฟืองนะคะ พี่เขาบอกว่าเป็นมะเฟืองหวาน บ้านหลังนี้แต้วเคยทำคลิปลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ขายได้ไปแล้ว มีเจ้าท่านเจ้าของใหม่ได้มาซื้อนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆ พี่เจ้าของใหม่ก็ทำไม่ไหว ตอนแรกก็คิดว่าไหวเนาะ แต่ไปมามา ไม่ไหว ก็เลยน้องแต้วมาทำการขายให้พี่หน่อย อ่ะ ก็เลยมาถ่ายทำใหม่นะคะ ซึ่งตอนนี้พี่เขาได้ดูแล ได้ทำไปเยอะเลยค่ะ หลังวัดก็วัดใหม่แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นกระท้อนค่ะ อยู่ด้านหลังบ้าน โล่งเตียนสะอาดมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนัดชมกับแต้วได้เลยนะคะ ถ้าอยากได้อากาศดีๆ วิวเขาสวยๆนะคะ ธรรมชาตินะคะ เข้ามาชมพื้นที่จริงได้เลยค่ะ วิวเขาสวยมากเลยค่ะ ของจริงสวยมาก ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ เห็นวิวเขาไหมคะ สวยมากๆเลย ตรงนี้ที่แต้วยืนอยู่นะคะ เป็นบริเวณด้านหลังบ้านค่ะ มีบ่อน้ำที่เป็นคลองไส้ไก่อยู่นะคะ มีน้ำ เราสามารถใช้รดน้ำต้นไม้ได้ แล้วก็เห็นวิวเขา ตอนนี้ท่านเจ้าของนะคะได้ดูแลอย่างดีเลย โล่งสะอาดนะคะ ไม่มีหญ้าเลย ผลไม้ก็พร้อมให้เก็บ ยิ่งมะยงชิดนะคะ มีร่วมห้าสิบต้น ถ้าใครได้เป็นเจ้าของใหม่นะคะ ได้เห็นผลผลิตมะยงชิดแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมสวนบริเวณด้านหน้ากันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรายืนจากหลังบ้าน หันหน้าเข้าตัวบ้านนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนบริเวณด้านซ้ายมือ มีเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านแปลงนี้ก็ขายด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนหรือเพื่อนๆท่านไหนมาซื้อที่แปลงนี้แล้วนะคะ เราสามารถซื้ออีกแปลงข้างๆได้ พื้นที่สองไร่เหมือนกันค่ะ รายละเอียดแล้วก็ราคาแต้วเคยทำคลิปไปแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ท่านเจ้าของเขาปรับราคาลดลงนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแต้วได้เลย สำหรับแปลงนี้ก็สองไร่หนึ่งงาน ผลไม้หลากหลายชนิด ให้ความร่มรื่นพื้นที่สวยมากๆ สะอาดโล่งนะคะ มีมะพร้าว มีขนุน มีกระท้อน มีมะยงชิดร่วมห้าสิบต้น มีทุเรียนสองต้น เงาะห้าต้น ส้มโอ นี่ส้มโอค่ะ เดี๋ยวไปดูส้มโอกันนะคะ ลูกใหญ่มาก ส้มโอค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำ ลึกประมาณสามเมตร ก็ใช้รดน้ำต้นไม้ได้ค่ะ นอกจากผลไม้แล้วนะคะ ก็ยังมีพืชผักสวนครัว แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ไม้มงคลนะคะ ไม้มงคลอีกหลายชนิดค่ะ บ้านสีฟ้าสวยน่ารักนะคะ เหมาะสำหรับบ้านสวน น่ารักน่ารักเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดชมพื้นที่กับแต้วได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด ค่ะ ตอนนี้นะคะ แต้วเข้ามาชม พาเข้าชมบริเวณจุดที่เป็นสวน ซึ่งส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นมะยงชิดค่ะ รวม ห้าสิบ ต้น แล้วก็ทุกต้นให้ผลผลิตหมดเลยนะคะ ให้ผลผลิตทุกต้นเลย พื้นที่ตรงนี้ก็เดินทางสะดวกใกล้เขื่อนใกล้น้ำตกนะคะ เดินทางไปเขาใหญ่ก็ง่ายสะดวกมากๆ ห่างเมืองประมาณสิบกว่ากิโลนะคะ เดี๋ยวแต้วจะขึ้นหน้าจอให้ว่าประมาณเท่าไหร่ ห่างเขื่อนกี่กิโล ห่าง ทางขึ้นเขาใหญ่กี่กิโลนะคะ บ้านเลขที่นี้ หกสิบสาม หมู่ หก ตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกค่ะ ราคาขายท่านเจ้าของขายในราคา สี่ล้านห้าแสนบาทค่ะ พร้อมโอนพร้อมจ่ายทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม นัดชมกับแต้วได้เลย ตอนนี้แต้วพาชมสวนนะคะ ซึ่งหลักๆตรงนี้ก็จะเป็นมะยงชิด สวนสะอาดโล่ง มากๆ ท่านเจ้าของดูแลไว้อย่างดี อันนี้มะพร้าวนะคะ ทุกคน มะยงชิดนะคะปลูก เป็นแถวเรียงสวยงามเป็นระเบียบค่ะ แล้วก็ตอนนี้พื้นที่โล่งสะอาดไม่มีหญ้าเลย ท่านเจ้าของดูแลอย่างดีค่ะ สนใจนะชมกับแต้วได้เลยนะคะ พื้นที่แปลงสวยมากๆ ธรรมชาติมากๆ มะยงชิดให้ผลผลิตได้ทุกต้นเลย เก็บขายเก็บแจกเก็บทานได้เลยนะคะ เยอะมากๆท้ายคลิปนี้นะคะ แต้วก็ฝากแปลงบ้านสวนหลังนี้ไว้ด้วยนะคะ บนเนื้อที่ สองไร่หนึ่งงาน ท่านเจ้าของขายในราคา สี่ล้านห้าแสนบาท ราคานี้พร้อมค่าโอนค่าภาษีค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนัดชมกับแต้วได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด ค่ะ สำหรับคลิปนี้แต้วไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ